คุณผู้ชมคะการประชุมผู้บัญชาการทางอากาศของอาเซียนครั้งที่ 20 จัดขึ้นที่เนปิดอร์กรุงเนปิดอร์ของเมียนมาจริงๆจบไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมี 4 ชาติอาเซียนที่บอยคอตไม่ได้ไปร่วมประชุมแล้วก็มีรายงานว่าทหารเมียนมาปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในระยะเวลาที่เกิดการประชุมด้วยค่ะ Radio Free Asia รายงานว่าการเปิดการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ระหว่างการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนครั้งที่ 20 จะกำลังเกิดขึ้นในเมียนมา ตลอด 3 วันของการประชุมมีรายงานว่ากองทัพเมียนมาเปิดการโจมตีทางอากาศร่วม 20 จุด ในภูมิภาคสกาย มันดาเลและบาโก วันสุดท้ายของการประชุมมีรายงานการโจมตีทางอากาศต่อที่พำนักของพระสงฆ์ในเมืองอินดอร์ภูมิภาคสกายพระสงฆ์1รูปมรณภาพและฆราวาส1คนเสียชีวิต กองกำลังกะเหรี่ยง KNU แถลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ากองทัพเมียนมาเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ 13 จุดในภูมิภาคบาโกประชาชนกว่า 5,000 คนต้องอพยพออกนอกพื้นที่ อีกด้านค่ะกองทัพเมียนมาเพิ่มการโจมตีทางอากาศต่อกองกำลัง ตะอ่างมากขึ้นและส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ภูมิภาคมันดาเล ท่ามกลางการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนครั้งที่ 20 6 ชาติสมาชิกที่ประชุมก็คือไทย กัมพูชา บรูไน เวียดนาม ลาว และเมียนมา โดยพูดคุยกันเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคและการรับมือกับกลุ่มก่อการร้าย ในการร่วมประชุมครั้งนี้พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้เข้าพบพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาพูดคุยเรื่องการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยและกองทัพเมียนมาค่ะ